บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกาบทที่สิบสาม ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้า ในเวลานั้น คนบางคนเข้ามาทูลพระเยซูเจ้าถึงเรื่องชาวกาลิลีซึ่งถูกปิลาตสั่งประหารชีวิตในขณะที่เขากำลังถวายเครื่องบูชา พระองค์จึงตรัสตอบเขาว่า ท่านคิดว่าชาวกาลิลีเหล่านี้เป็นคนบาปมากกว่าชาวกาลิลีทุกคนหรือ จึงต้องถูกฆ่าเช่นนี้ มิได้เราบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กลับใจเปลี่ยนชีวิตทุกท่านจะพินาศไปเช่นกัน แล้วคนสิบแปดคนที่ถูกหอสิโลอัมพังทับเสียชีวิตเล่า ท่านคิดว่าคนเหล่านั้นมีความผิดมากกว่าคนอื่นทุกคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มหรือมิได้เราบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กลับใจเปลี่ยนชีวิต ทุกท่านจะพินาศไปเช่นเดียวกันพระเยซูเจ้าตรัสเป็นอุปมาเรื่องนี้ว่า ชายผู้หนึ่ง ปลูกต้นมะเดื่อเทศต้นหนึ่ง ในสวนองุ่นของตน เขามามองหาผลที่ต้นนั้นแต่ไม่พบจึงพูดกับคนสวนว่า ดูสิสามปีแล้วที่ฉันมองหาผลจากต้นมะเดื่อเทศต้นนี้แต่ไม่พบ จงโค่นมันเถิดเสียที่เปล่าๆแต่คนสวนตอบว่า นายครับปล่อยมันไว้อีกสักปีหนึ่งเถิดผมจะพรวนดินรอบต้นใส่ปุ๋ย ดูสิว่าปีหน้าจะออกผลหรือไม่ ถ้าไม่ออกผลท่าน จะโค่นทิ้งเสียก็ได้